ครับขอเรียนเชิญนะครับทางด้านคุณอังสุมาลีพุทธซ้อน และท่านผอ.บุภาสวรรค์วันทองนะครับขอเรียนเชิญครับ ได้ทำการจุดเทียนประจำวันอาทิตย์นะครับขอเรียนเชิญครับ
นะคะน้องอังนะคะเป็นลูกสาวของพี่ณัฐกมลพุทธซ้อนนะคะ
ครับเรียนเชิญนะครับคุณอังสุมาลีนะครับแล้วก็ท่านผอ.บุภาสวรรค์
จุดเทียนประจำ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณอบและคุณโอนะครับขอเรียนเชิญครับ
วันอาทิตย์นะคะ
ได้จุดเทียนประจำวันเกิดวันอังคารครับขอเรียนเชิญครับ
คุณภัคพรบอกว่าผู้ภัคพลบอกว่าขอบคุณแอนที่สดให้ดูเหมือนเข้าไปอยู่ในร่วมพิธีค่ะยินดีค่ะ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทางด้าน ลุงพลและป้าแตน
ต่อไปก็เป็นลุงช่างนะคะกับป้าสวนผัก
นะครับได้จุดเทียนประจำวันเกิดวันพุธขอเรียนเชิญครับ
วันพุธนะคะ
ขอเรียนเชิญทางด้าน ท่านยุทธศักดิ์คุณมีนะครับและ ท่านเทิดศักดิ์อุ่นวิเศษนะครับขอเรียนเชิญครับ ได้จุดเทียนประจำวันเกิดวันพฤหัสนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญทางด้านคุณหมอ รินยูพลนะครับปรางทองพร้อมคุณอนุวัฒน์ ได้ทำการจุดเทียนประจำวันเกิดวันศุกร์นะครับขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณป้ายุพินพร้อมทั้งเสี่ยบอยนะครับ จะได้ทำการจุดเทียนประจำวันเกิด
ตอนนี้เทียนนะคะวันเกิดนะคะเฉพาะวันเกิดตัวนี้ก็คือคนหนึ่งก็จุดนะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งคู่นะคะก็จะมีอยู่สองคนนะคะ อันนี้คุณแม่ยุพินกับคุณอนุวะ คุณเสียบอย นะคะ
เมื่อประธาน ขอแสงแห่งเทียนมิ่งมงคลบันดาลสุขขอแสงแห่งบารมีจงเกิดขึ้นกับกายในสถานประพิธีการด้วยแสงยานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวาเทพยดาเจ้าทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนาคราชทั้ง14ช่องบาดาลเมื่อได้กินธูปควันเทียนก็เสด็จสู่พระพาพิธีชัยมาเสริมมาเติมมารับรู้มารับทราบเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์
นะป้าก็จะนั่งอยู่ใกล้ๆนะผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
ด้วยเถิ ดพระเจ้าข้า ครับก็ได้ทำการจุดธูปเทียนชัยเสร็จแล้วนะครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับก็จะได้ให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้ได้ทำการบูชาพระรัตนตรัยนะครับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมิ
จะได้มีภัย
เกิดชาติหนึ่งภพใด
เกิดชาติหนึ่งภพใด
ขอให้ได้สร้าง
ขอให้ได้สร้าง
แต่กรรมดี
แต่กรรมดี
สร้างบารมีของตน
สร้างบารมีของตน
ขอให้พ้นภัยพาล
ขอให้พ้นภัยพาล
ลุล่วงบ่วงมาร
ลุล่วงบ่วงมาร
ในอนาคต
ในอนาคต
กาลละเบื้องหน้านี้เทิน
กาละเบื้องหน้านี้เทิน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
หมดเคราะห์หมดโศก
หมดเคราะห์หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
สัพพเคราะห์ภายนอก
สัพพเคราะห์ภายนอก
สัพพเคราะห์ภายใน
สัพพเคราะห์ภายใน
สัพพเคราะห์ใด
สัพพะเคราะห์ใดๆพระเคราะห์วัน
พระเคราะห์วัน พระเคราะห์เดือน
พระเคราะห์เดือน
พระเคราะห์ปี
พระเคราะห์ปี
ปีชงทั้งหลาย
ปีชงทั้งหลาย
ขอจงหมดไป
ขอจงหมดไป
ด้วยพระบารมี
ด้วยพระบารมี
ของมหาเทพ
ของมหาเทพ
มหาเทว
มีหาเทวี
ด้วยนะโมพุทธายะ ตั้งแต่บัดนี
ตั้งแต่บัดนี้
้ เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีความประสงค์สิ่งใด
มีความประสงค์สิ่งใด
ขอจงได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
ทุกสิ่งทุกประการ
ทุกสิ่งทุกประการ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีโชค
มีโชค
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีลาภ
มีลาภ
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
มีข้าวมีของ
มีข้าวมีของ
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
ลูกค้าไหลมาเทมา
ลูกค้าไหลมาเทมา
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
เงินทองไหลมาเทมา
แล้วเราไหลมาเทมา
โชคลาภไหลมาเทมา
โชคลาภไหลมาเทมา
ตติยัมปี
ตาติยัมปิ
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
โชคลาภไหลมาเทมา
โชคลาภไหลมาเทมา
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
สมความปรารถนา
ประสมความปรารถนา
ทุกสิ่งทุกประการ
ทุกสิ่งทุกประการ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่วินาทีนี
นับ้ตั้งแต่วินาทีนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเถิ
ด้วยเทิน
ด
อ๋อค่ะ คุณจ้าจ๋า ตอนนี้1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยว FC มาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะได้กล่าวนะครับเบิกพระแม่ธรณีให้ท่านรับรู้รับทราบนะครับ ลำดับต่อไปให้ทุกท่านทุกคนตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลุงป้าแต่งหล่อร่วมงาน วัดศรีสำราญ
อิติปิโสภะคะวา สวาอะระหัง
สวาอารหัง
สุขโตสวาหา
สุกโตสวาหะ
ตัสสา
สา
เกสีสโต
เอสีสโต
ยะถาคงคา
ยถาคงคา
โสตัง
โสตัง
ปวัตตันติ
ปวัตตันติ
มาระเสนา
มาระเสนา
ปฏิฐาตุง
ปฏิคาตุง
อสักโพนโต
โคโต
ปรายิงสุ ปาริมานา นุภาเวนะ
ภาเวนะ
มารเสนา
มารเสนา
ปราชิตา
ปราชิตา
ทิโสทิสัง
ทิโสทิสัง
ปรายันติ
ปรายันติ
วิพังเสนติ
วิภาสติ
อเสสโต แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า
อยู่แล้วเจ้าข้า
เมื่อแม่อยู่แล้ว
เมื่อแม่อยู่แล้ว
ลูกขออัญเชิญ
ลูกขออัญเชิญ
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
รับโภชนาหาร
รับโภชนาหาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ต่อพระแม่ธรณี
ต่อพระแม่ธรณี
ข้าพเจ้าปรารถนา
ข้าพเจ้าปรารถนา
มีสุขภาพร่างกาย
มีสุขภาพร่างกาย
ที่แข็งแรง
ที่แข็งแรง
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ทรัพย์สมบัติที่มั่นคง
ลุงป้าแต่งตัว
และขจัดโรคภัยไข้เจ็บ
รอ
ตลอดจนหมู่มารทั้งปวง พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้า
ลุงป้าแต่งรอร่วม
ขอจงสมหวัง สมปรารถนา หากมีบ้าน
วัดศรีสำราญ
มีที่อยู่อาศัยแล้ว
มีที่อยู่อาศัยแล้ว
ขอจงให้แคล้วคลาด
ขอจงให้แคล้วคลาด
จากภัยอันตราย
จากภัยอันตราย
อุทกภัย
อุทกภัย
อัคคีภัย
อัคคีภัย